สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kitima Fuakaew นะคะ รหัส ห้าเจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งสามสองหนึ่งหนึ่งสี่เก้า วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการจัดมุมเสริมประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ซึ่งดิฉันเลือกมาทั้งหมด ห้า มุมนะคะ แล้วก็จะขอยกตัวอย่างการจัดกิจกรรมมุมบทบาทสมมุติหนึ่งมุมค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ มุมบล็อก ในมุมบล็อกนี้นะคะ ก็จะจัดให้มีตัวต่อพลาสติก ไม้บล็อกที่มีรูปทรงต่างกันหลายขนาดหลายประเภท มีจำนวนเพียงพอต่อความต้องการของเด็ก มีของเล่นประกอบ เช่น สัตว์ รถจำลอง การเล่นมุมบล็อกทำให้เด็กได้เรียนรู้ถึงจำนวน รูปทรง ขนาด และน้ำหนัก และยังช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อมือกับสายตาให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยด้านมิติสัมพันธ์และความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อีกด้วยนะคะ มุมเกมการศึกษา ในมุมเกมการศึกษาประกอบไปด้วยสื่อที่เป็นเกมการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ เช่น เกมภาพตัดต่อ เกมเรียงลำดับเหตุการณ์ เกมจับคู่ภาพกับเงา เกมโดมิโน เป็นเกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา มีกฎกติกาง่ายๆ เด็กสามารถเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นกลุ่มก็ได้ ช่วยให้เด็กรู้จักสังเกต คิดหาเหตุผล และเกิดความคิดร่วมยอดเกี่ยวกับสี รูปร่าง จำนวน และประเภท มุมเครื่องเล่นสัมผัส ในมุมนี้จะมีเครื่องเล่นสัมผัส เช่น กระดานปักหมุด ร้อยลูกปัด ชุดฝึกแต่งตัว ติดกระดุม รูดซิป ร้อยเชือกรองเท้า มาใช้พัฒนาเด็กในการจัดกิจกรรมประจำวัน เป็นมุมที่ฝึกเด็กในเรื่องการรับรู้ทางสายตา การสังเกต การเปรียบเทียบ การจัดหมวดหมู่ ความคิดสร้างสรรค์ และเป็นการพัฒนาทักษะการใช้มือและสายตาสัมพันธ์กัน มุมหนังสือ ในมุมหนังสือจะจัดวางหนังสือหลากหลายชนิด ซึ่งมีความยากง่ายต่างกันไป จัดหนังสือตามหัวข้อที่เด็กสนใจมาวางเพิ่มเติม เปลี่ยนแปลงหนังสือตามโอกาส จัดให้น่าสนใจ และดึงดูดความสนใจให้เด็กเข้าไปอ่าน และเปิดโอกาสให้เด็กยืมหนังสือกลับไปอ่านที่บ้าน เป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับเด็ก มุมบทบาทสมมุติ ในมุมบทบาทสมมุติจัดให้มีสิ่งของต่างๆสำหรับเล่นบทบาทสมมุติ เช่น ของใช้ ผักผลไม้จำลอง โทรศัพท์ ตุ๊กตา หมอน เปล สื่อวัสดุจากธรรมชาติ เช่น ใบไม้ ดอกไม้ นอกจากนี้ยังมีสื่อวัสดุที่นำมาจากท้องถิ่น ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในท้องถิ่นที่เด็กอาศัยอยู่ เช่น เครื่องจักสานชนิดต่างๆ หมอนลายไทย เพื่อให้เด็กได้เล่นบทบาทสมมุติตามจินตนาการของตนเอง และเรียนรู้ถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น วิถีชีวิตชาวบ้าน และวัฒนธรรมไทย การจัดกิจกรรมในมุมบทบาทสมมุติ เป็นการจัดกิจกรรมที่เน้นให้เด็กได้เรียนรู้ โดยผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าให้อิสระในการเล่น ซึ่งการจัดกิจกรรมในลักษณะนี้เป็นแนวคิดทฤษฎีของมอนเตสซอรี่
ค่ะนักเรียน ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะไปเล่นที่มุมบทบาทสมมุติแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเรามาสร้างข้อตกลงกันก่อนนะคะ ข้อหนึ่งนะคะเมื่อนักเรียนเล่นของเล่นเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเก็บของเล่นเข้าที่ด้วยนะคะ อ่าข้อสองนะคะถ้านักเรียนอยากเล่นของเล่นที่เพื่อนเล่นอยู่ ให้นักเรียนทำไงคะ อ่าค่ะรอให้เพื่อนเล่นเสร็จก่อนแล้วนักเรียนค่อยเข้าไปเล่นนะคะ
ประโยชน์ที่เด็กได้รับจากการทำกิจกรรมในมุมบทบาทสมมุติ หนึ่ง ส่งเสริมทางด้านความคิดสร้างสรรค์ จากการที่ให้เด็กได้คิดจินตนาการบทบาทสมมุติและเรื่องราวต่างๆ เป็นการกระตุ้นความคิดของเด็ก สอง ส่งเสริมทางด้านภาษา เด็กๆต้องใช้ภาษาเพื่อสื่อสารการแสดงบทบาทของตัวเอง เล่าเรื่องราว และการสื่อสารกับผู้อื่น สาม ส่งเสริมทางด้านอารมณ์ความรู้สึก กิจกรรมบทบาทสมมุติเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์อย่างเต็มที่ สี่ ส่งเสริมทางด้านสังคม จากการที่เด็กๆได้เรียนรู้การเล่นร่วมกับผู้อื่น รู้จักกติกาและเคารพบทบาทของผู้อื่น